การดำเนินโครงการโรงเรียนคุณภาพปีการศึกษา 2564 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ด้านที่ 1 โครงสร้างพื้นฐาน โรงเรียนวัดพลงช้างเผือก เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษ ตั้งอยู่ในเขตตำบลทางเกวียน อำเภอแกลง จังหวัดระยอง มีนักเรียนจำนวน 1,902 คน มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 107 คน สามารถจัดการเรียนการสอนได้ครบทุกชั้นเรียน และตรงตามวิชาเอก และตามความถนัดของบุคลากร มีอาคารเรียนทั้งหมด 7 อาคาร 53 ห้องเรียน เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ได้แก่ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์จำนวน 3 ห้อง ห้องปฏิบัติการทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ การงานอาชีพ พละศึกษา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ห้องสมุด ห้องพยาบาล มีอาคารอเนกประสงค์กีฬา สระว่ายน้ำ สนามฟุตซอล มีการพัฒนาสภาพแวดล้อมและแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ให้มีความปลอดภัย สะอาด ร่มรื่น เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้านโภชนาการ มีโรงอาหารที่สะอาด ถูกสุขลักษณะ ปลอดภัยในทุกด้าน มีระบบบำบัดน้ำเสีย ระบบกรองไขมัน คัดแยกเศษอาหารอย่างถูกสุขลักษณะ มีการปรับปรุงและจัดสร้างห้องน้ำห้องส้วม ให้เพียงพอกับจำนวนนักเรียน ด้านความปลอดภัย ได้ทำคู่มือและมีมาตรการในการป้องกันความปลอดภัยในสถานศึกษา ทั้งในสภาวะปกติ และในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ 19 ได้มีการคัดกรองทุกคนที่เข้ามาในโรงเรียน โดยการติดตั้งเครื่องวัดอุณหภูมิร่างกายที่มีความทันสมัย โดยระบบตรวจจับความร้อนอินฟราเรดและตรวจจับใบหน้า เครื่องจ่ายสเปรย์แอลกอฮอล์อัตโนมัติ การล้างมือด้วยสบู่และเจลล้างมือทุกครั้ง รวมทั้งมีการจัดบริการอินเทอร์เน็ต และปรับปรุงให้สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ครอบคลุมทั่วทั้งโรงเรียน เพื่อให้สนองกับความต้องการในการจัดการเรียนการสอนและการบริหารงานโรงเรียน ได้รับการสนับสนุนเครื่องดนตรีสากล เครื่องดนตรีไทย และเครื่องคอมพิวเตอร์ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง มีการปรับปรุงสนามเด็กเล่นสำหรับเด็กชั้นปฐมวัย เพื่อส่งเสริมพัฒนาการเด็กอย่างมีคุณภาพ ด้านที่ 2 การส่งเสริมการศึกษา 2.1 การพัฒนานักเรียน โรงเรียนวัดพงช้างเผือก มีความพร้อมของบุคลากรทางการศึกษา มีบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรสนับสนุนที่มีความรู้ ความสามารถ ครบทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับผู้เรียน โดยจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ซึ่งได้จัดการเรียนการสอนตามความต้องการของผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ในระดับปฐมวัย มีการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning โดยเป็นหลักสูตรที่เน้นทักษะชีวิต รู้คิด เห็นคุณค่าสิ่งรอบตัว บูรณาการผ่านงานบ้าน งานสวน งานครัว งานเล่น และงานคิดอ่านเขียน มีหลักสูตรที่เน้นส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษ ภาษาจีน และหลักสูตรปกติ เน้นส่งเสริมพัฒนาการทั้ง 4 ด้าน คือ ร่างกาย อารมณ์จิตใจ สังคม และสติปัญญา เพื่อให้นักเรียนมีพัฒนาการเหมาะสมตามวัย ระดับประถมศึกษา มีการจัดการเรียนการสอน 3 หลักสูตร คือ หลักสูตรห้องเรียนปกติ หลักสูตร Mini English Program และหลักสูตรเน้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ โรงเรียนได้จัดหลักสูตรฐานสมรรถนะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โดยใช้นวัตกรรมจัดการเรียนรู้แบบองค์รวม บูรณาการการเรียนรู้ มุ่งเน้นผลที่เกิดกับผู้เรียน ในการใช้ความรู้มาประยุกต์เชื่อมโยง ควบคู่กับทักษะการทำงานที่สร้างสรรค์อย่างเป็นระบบและเป็นขั้นตอน การคิดที่มีเจตคติ ความสามารถวิเคราะห์และแยกแยะตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของกระทรวงศึกษาธิการ กำหนดภายใต้ School Concept นักเรียนรู้ สร้างสรรค์ สังคมมีสุข Learner Create Happiness in Society ร่วมกับสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดกิจกรรมการเรียนรู้บูรณาการ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ที่เชื่อมโยงกับบริบทท้องถิ่น และพัฒนาสมรรถนะในศตวรรษที่ 21 เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีทักษะการเรียนรู้ที่เน้นการคิดสร้างสรรค์ การคิดอย่างมีวิจารณญาณ สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีในการแก้ปัญหาในโรงเรียนหรือชุมชน สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โดยการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และ 5 ห้องเรียนเน้นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และภาษาอังกฤษ การส่งเสริมทักษะการอ่านเขียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และ 2 ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ โดยครูประจำชั้นจัดกิจกรรมการเขียนตามคำบอก ผ่านการสอนออนไลน์ Zoom Line Meeting และฝึกการอ่านโดยนักเรียนฝึกอ่านที่บ้าน และส่งคลิปการอ่านให้ครูประจำชั้นประเมินและตรวจสอบ ครูให้คำแนะนำการอ่านที่ถูกต้อง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และ 4 นักเรียนสามารถอ่านคล่องและจับใจความได้ โดยให้นักเรียนบันทึกการอ่านลงในสมุดบันทึกการอ่าน และส่งคลิปการอ่านออกเสียง บทร้อยแก้ว ร้อยกรอง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 และ 6 นักเรียนสามารถวิเคราะห์เรื่องที่อ่านได้ มีการเน้นทักษะการเขียนตามรูปแบบต่างๆ เช่น การเขียนเรียงความ การเขียนจดหมาย การเขียนแสดงความคิดเห็น และเขียนเรื่องตามจินตนาการ ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมทางด้านวิชาการ โดยการจัดกิจกรรมสัปดาห์วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี มีการให้ความรู้และจัดทำแบบทดสอบออนไลน์ ประกวดสิ่งประดิษฐ์ของเล่นและของใช้จากเศษวัสดุเหลือใช้ กิจกรรมฐานการเรียนรู้ 6 ฐานการเรียนรู้ ได้แก่ ฐานคบเด็กสร้างบ้าน ฐานคนละชั้น ฐานขนมากขนน้อย ฐานจักจั่นปั่นล้อ ฐานก่อร่างสร้างตัว ฐานหุ่นยนต์เก็บขยะรักโลก โดยครูจัดเตรียมสื่อการเรียนรู้และวัสดุอุปกรณ์ให้นักเรียนกลับไปทำที่บ้าน จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิตและทักษะพื้นฐานด้านงานอาชีพในทุกระดับชั้น โดยในระดับปฐมวัย จัดกิจกรรมส่งเสริมทักษะชีวิต ผ่านกิจกรรมงานบ้าน ให้เด็กได้ทำกิจกรรมร่วมกับผู้ปกครอง เช่น เก็บกวาดบ้าน ล้างจาน ตากผ้า และเก็บของเล่นของใช้ได้ งานครัวมีส่วนร่วมในการประกอบอาหารง่ายๆ ร่วมกับผู้ปกครอง เช่น การทำข้าวต้ม ข้าวผัด และเมนูง่ายๆ งานสวน เช่น รดน้ำต้นไม้ ปลูกข้าว ปลูกต้นหอม และพืชผักสวนครัว งานเล่น เด็กสามารถปั้นดินน้ำมัน ประดิษฐ์ของเล่นจากวัสดุเหลือใช้ และสิ่งต่างๆ รอบตัว และงานคิดอ่านเขียน ให้นักเรียนฟังนิทานจากคลิปวิดีโอที่ครูจัดขึ้น วาดภาพและเล่าเรื่องสิ่งที่ประทับใจจากเรื่องที่ฟังได้ ทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆ ตามคลิปที่ครูจัดทำ และเรียนรู้ทักษะการคิดผ่านกิจกรรม coding ในระดับประถมศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนรู้ ทักษะชีวิต และอาชีพ ผ่านนวัตกรรมการเรียนรู้บูรณาการ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปลูกง่ายได้กิน ให้นักเรียนฝึกทักษะการปลูกผักบุ้ง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ขอหอมหน่อย ให้นักเรียนปลูกต้นหอม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สร้างสรรค์เมนูไข่ไข่ในยุคโควิด เรียนผ่านการทำอาหารจากไข่ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 มันติมิลค์ นำนมโรงเรียนสร้างสรรค์เมนูให้เห็นคุณค่าของนม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 มหัศจรรย์เมล็ดผัก ให้เรียนรู้จากเมล็ดผักสู่การทำอาหาร ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เรื่องเด็ดๆจากเห็ดนางฟ้า ให้นักเรียนนำก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้า เพาะเลี้ยง นำผลผลิตเป็นเมนูอาหาร และทำโครงงานจากเห็ด บูรณาการการเรียนรู้ผ่านการประกอบอาชีพของครอบครัว เช่น การขายของออนไลน์ การค้าขาย เกษตรกรรม จัดกิจกรรมการสร้างจิตสำนึกและเจตคติที่ดีของนักเรียนในการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยการให้นักเรียนแต่ละคนทำกิจกรรมการคัดแยกขยะภายในบ้าน เสริมแรงจูงใจด้วยการนำขยะรีไซเคิลสร้างชิ้นงาน นำมาขายเพื่อเป็นรายได้ของตนเอง การคัดแยกเศษอาหารเพื่อนำไปใช้ทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ทักษะภาษา มีการส่งเสริมทักษะทางภาษาเพื่อการสื่อสารทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน โดยการส่งเสริมภาษาอังกฤษ เรียนรู้ออนไลน์กับครูชาวต่างชาติ ตั้งแต่ระดับปฐมวัยถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการสื่อสารกับเจ้าของภาษา โดยใช้ทักษะ ฟัง พูด อ่าน เขียน เช่น การพูดทักทาย การพูดแนะนำตัว การนำเสนอผลงาน การอ่านนิทาน เป็นต้น การส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาจีน จัดให้มีการเรียนรู้กับครูผู้สอนภาษาจีน ในระดับปฐมวัยถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ผ่านกิจกรรมการเรียนออนไลน์ เน้นการสื่อสาร คำศัพท์ง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับครอบครัว การนับจำนวน คำทักทายต่างๆ ทักษะทางด้าน ICT ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนใช้การเรียนรู้ผ่านอุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศที่นักเรียนมีที่บ้าน การเรียนรู้ออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Line Meet Google Meet การใช้แอปพลิเคชันในการนำเสนองานต่างๆ เช่น TikTok YouTube การตัดต่อวิดีโอด้วยแอปพลิเคชัน การแต่งภาพ การสืบค้นข้อมูลเพื่อการเรียนรู้ การใช้ซอฟต์แวร์เพื่อการทำงาน การทำแบบทดสอบออนไลน์ที่หลากหลาย ผ่าน Google Form Live Worksheet Quiznetic Kahoot Quiz WordWall 2.2 การพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากร ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาผู้บริหาร ครู บุคลากร ให้มีความรู้ ความสามารถ ในการใช้เทคโนโลยี ในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยมีการจัดอบรมการใช้เทคโนโลยีเพื่อการจัดการเรียนการสอน ได้แก่ Zoom Google Meet การสร้างสื่อการสอนและนำเสนองานผ่านแอปพลิเคชัน Canva การใช้ระบบจัดเก็บข้อมูลภายในองค์กร การสร้างข้อสอบออนไลน์ การสร้างเว็บไซต์เพื่อการเรียนรู้ การประชุมเชิงปฏิบัติการออนไลน์ การทำ PLC แผนการจัดการเรียนรู้ และแผนบูรณาการพื้นที่นวัตกรรม การอบรมพัฒนาวิชาชีพและวิทยาฐานะ การอบรมเชิงปฏิบัติการ การเขียนแผนบูรณาการ OLE มีการพัฒนางานและส่งเสริมความก้าวหน้าของรองผู้อำนวยการ ครู และครูผู้ช่วย โดยการประเมินและการติดตามพัฒนาคุณภาพการปฏิบัติงาน และส่งเสริมให้ครูจัดทำสื่อนวัตกรรม เพื่อการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ ส่งเสริมให้มีการจัดประกวดสื่อนวัตกรรม ทั้งในโรงเรียนและหน่วยงานต่างๆ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์บนเว็บไซต์และสื่อออนไลน์ ด้านที่ 3 การมีส่วนร่วม บ้าน วัด รัฐ โรงเรียน โรงเรียนวัดโพรงช้างเผือก ได้ดำเนินการสร้างเครือข่าย และการมีส่วนร่วมกับทุกภาคส่วนในการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ให้การสนับสนุนแหล่งเรียนรู้ภายในและภายนอกสถานศึกษา ภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมถึงระดมทรัพยากรช่วยเหลือในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง คณะกรรมการสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษา ในการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ ได้รับการช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกต่างๆ จากเทศบาลตำบลเมืองแกลง มีการฉีดพ่นยุงรอบบริเวณโรงเรียน มีการกำจัดขยะ การตัดต้นไม้ รถบรรทุกน้ำ รวมทั้งสนับสนุนบุคลากรและอุปกรณ์ต่างๆ ในการตรวจหาเชื้อโควิด เช่น เครื่องวัดอุณหภูมิร่างกาย แอลกอฮอล์ ได้รับการสนับสนุนทุนการศึกษาจากผู้ปกครองนักเรียน องค์กรมูลนิธิต่างๆ และผู้มีจิตศรัทธาในชุมชน ครูร่วมเป็นจิตอาสา กรอกข้อมูลผู้เข้ารับบริการ ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด ครูร่วมบริจาคพัดลม เพื่อมอบให้กับโรงพยาบาลสนาม ในการรักษาผู้ป่วยจากโรคติดเชื้อโควิด-19 โรงเรียนจัดถุงยังชีพ ให้ความช่วยเหลือผู้ที่เป็นกลุ่มใกล้ชิดผู้ติดเชื้อ ได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายทางการศึกษา ในการจัดการเรียนรู้ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี ให้นักศึกษาฝึกปฏิบัติงานการสอน ความร่วมมือของโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรม เช่น สถาบันอาสมศิลป์ โรงเรียนรุ่งอรุณ โรงเรียนบ้านพยูน โรงเรียนบ้านคลองบางบ่อ ชุมชนทะเลน้อย ศึกษาธิการจังหวัด และคณะกรรมการขับเคลื่อนโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรม ในการร่วมระดมความคิดการพัฒนาสถานศึกษา การจัดสรรงบประมาณการพัฒนานักเรียน ตาม School Concept